ชวนดูชวนวิเคราะห์ข้อความในภาพนี้ครับ แล้วผมจะฟันธงว่ามันหมายถึงอะไรมันคืออะไร จากภาพนี้ที่รองศาสตราจารย์ดรเจตโทนวนิกพูดไว้ว่า ผมไม่ได้ด้อยค่าประเทศตัวเองนะ แต่รัฐบาลกัมพูชาเหนือกว่ารัฐบาลไทย รัฐบาลกัมพูชาดำเนินการได้อย่างมียุทธศาสตร์ รัฐบาลไทยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคำว่ายุทธศาสตร์สะกดอย่างไร อันนี้คือข้อความที่รองศาสตราจารย์ดรเจตโทนวนิก พูดไว้เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ตามภาพที่แนบมาให้ดูนี้ ผมชวนพวกเรามาดูคำว่ายุทธศาสตร์ครับ แต่คงจะไม่นิยามไม่ให้ความหมายของคำว่ายุทธศาสตร์หรอกครับ แต่ชวนฝากพวกเราไปดูเองว่ายุทธศาสตร์หรือว่า strategy นั้นหมายถึงอะไรครับ ยุทธศาสตร์บางครั้งก็เรียกคำนี้ บางครั้งก็เรียกกลยุทธ์ครับ แต่ความหมายหรือว่าการใช้คำทั้งสองคำนี้ต่างกันนะครับ จากการที่พิจารณาข้อความที่รองศาสตราจารย์ดรคนนี้พูดไว้ ผมอยากจะบอกว่าเขาอาจจะสะกดคำว่ายุทธศาสตร์เป็น หรือ สะกดคำว่ายุทธศาสตร์ได้ แต่เขาอาจจะไม่เคยทำอะไร หรือว่าทำอะไรบางอย่างหรือว่าหลายๆอย่างอย่างมียุทธศาสตร์หรอกครับทำไมผมกล้าพูดว่ารองศาสตราจารย์ดรเจตคนนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรหรือว่าไม่ได้ทำอะไรอย่างมียุทธศาสตร์ ฝากไว้เป็นประเด็นตรงนี้ว่า จากข้อความที่พูดนี้จากข้อความที่เขาโพสต์นี้ ผมมองว่าเขาไม่ได้ทำอะไรอย่างมียุทธศาสตร์ครับ ฝากไว้ประมาณนี้ ถ้าท่านใดสงสัยหรือว่าข้องใจแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมาบ้างก็น่าจะดีครับ ผมจะได้อธิบายครับว่าคำว่ายุทธศาสตร์ <coughs> ที่ผมมองว่าเขาไม่เขาไม่ได้ใช้หรือว่าไม่ได้มีนั่นคืออะไรครับ